โอเค สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับในช่วงของ Be Genius with ENGenius เนี่ย เราจะมาดูในส่วนของเทคนิคพิชิต Writing ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นตัว รวบยอด ความคิดทั้งหมดหลังจาก 2 คลิปใหญ่ๆ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นส่วนของ ตัว Review ก็คือเป็น Grammar Review ว่าควรจะ โฟกัสใน Grammar ส่วนไหนบ้าง ถูกไหมในการที่จะพิชิตตัวข้อสอบ Grammar หรือลักษณะของ error identification แบบนี้ เนาะกับอีกอันนึงเราลองลุยตะลุยทำข้อสอบเก่าๆไปแล้วประมาณ 20-30 ข้อ ซึ่งเราคงจะได้ไอเดียในส่วนหลักๆมาบ้าง ทีนี้วันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะมาสรุปให้เป็น step by step ควรจะทำยังไง 1 2 3 นะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็จะเรียกอย่างเงี้ย step by step สั้นๆ ง่ายๆ แต่มี ลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นวิศวะก็บอกอาจารย์เรียกว่า step by step ไม่เห็นเท่เลยเขาตั้งชื่อใหม่ให้ผม หลังจากนั้นก็เลยเรียกอย่างนี้มาตลอดก็เลยเรียกว่า Algorithm เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะเป็นคลิปที่จะ มา present ในส่วนของ Algorithm ที่จะพิชิต Writing ใน CU-TEP นั่นเอง หรือข้อสอบ Grammar Error Identification ในส่วนของ CU-TEP นั่นเอง เรามาดูกันในแต่ละ step จะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งแต่ละ step ที่เขียนคัดออกมาเป็น Algorithm เนี่ย ผ่านการทำวิจัย ผ่านการทำ research มาอย่างมากมายนะ ถึงจะออกมาเป็นขั้นตอนการทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนที่บอกไปแล้วตัว main ตัว structure ภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนกันหมดแหละ เพียงแต่ว่าข้อสอบอะไรจะเน้นอะไร เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมจับ CU-TEP ก่อนนะ ในเฉพาะ CU-TEP ก่อน จับข้อสอบมาเป็น 10 10 ปี มาเรียงมาดูเทรนด์ทั้งหมดอะมาดูเทรนด์ทั้งหมดว่าออกอะไรเยอะเล่นอะไรเยอะหลอกอะไรเยอะ ดูความสำคัญออกมาหลังจากนั้นมาทำเป็น Algorithm ให้ทุกๆคนได้พิชิต part นี้อย่างง่ายขึ้นนั่นเอง มีขั้นตอนมี step ที่เรียบง่ายแล้วก็พิสูจน์ได้ ลองมาดูในส่วนแรกซึ่งผมจะเรียกมันว่า normal structure นะครับ ในส่วนของ normal structure เคยวิเคราะห์ไปแล้วในส่วนของ รู้สึกจะเป็นคลิปเทคนิคพิชิต Writing ซึ่งเป็นในส่วนของ introduction มั้งเนาะเคยวิเคราะห์ไปแล้วล่ะว่าใน CU-TEP มีข้อสอบ Writing ทั้งหมด 30 ข้อ โดย normal structure เนี่ยจะเป็น 80% เพราะฉะนั้น 80 ของ 30 ก็คือ 24 ข้อนะ 24 ข้อจาก 30 ข้อจะวัดเราในส่วนของ normal structure นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแม่นตัว English structure คือพูดง่ายๆ เราสามารถมี skill ในการเขียนได้อย่างถูกต้องเนี่ย ในส่วน 24 ข้อเนี่ย อาจจะไม่ใช่ปัญหาของเราก็ได้ นะแต่วงเล็บว่าต้องแม่นทีเดียวนะ ต้องแม่นพอสมควรในส่วนของ main structure ทีนี้เรามาดูกันว่าในส่วนของ normal structure หรือ main structure เขาจะเล่นอะไรได้บ้างดูเป็น step เลย ขั้นแรกที่บอกให้ทำเสมอคืออะไรยังจำได้ไหมหา subject กับหา verb แท้นะหา subject กับหา verb แท้นะครับ หาให้ได้สำคัญที่สุด ผมเน้นไปตลอดตั้งแต่ตอนทำข้อสอบหรือทำทุก part นี้จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด แล้วคุณจะโดนถามอยู่เสมอนะว่า verb แท้อยู่ที่ไหนจำได้ไหมเพราะ verb แท้จะเป็นตัวแบ่ง structure ของประโยคนั้นๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนว่าตัวไหนคือตัว main นั่นเอง เพราะฉะนั้น verb แท้สำคัญที่สุดหาให้ได้ subject อยู่ไหน หาให้ได้ verb แท้อยู่ไหน หากันได้หรือยังครับ เพราะฉะนั้นลองเช็คตัวเองนะ ตัวเองแม่นในการหา 2 อันนี้ได้หรือเปล่า เมื่อแม่นแล้วทำยังไงต่อแน่นอนสิ่งที่ออกเยอะที่สุด แล้วก็ serious ที่สุดสำคัญที่สุดในตัว structure ก็คือ ดูว่า 2 อันนี้เข้ากันหรือเปล่านะดูว่า subject กับ verb เข้ากันหรือเปล่าจำได้ไหมที่เราเรียกว่า subject and verb agreement นั่นเอง Subject กับ verb มัน agree กันหรือเปล่า คือมันเข้ากันหรือเปล่า เราเช็ค 3 แบบ เราเช็ค 3 รูปแบบของความเป็น agreement เช็คอะไรบ้าง ดูอันแรกที่เราจะเช็คคือเราจะเช็ค tense นั่นเอง Tense ทั้ง 12 tense ที่เราจะเช็คในส่วนของ normal structure เราจะเน้นในส่วนของ structure ก่อนนะ เป็น tense ที่เป็น structure ถ้ายังจำได้ tense ผมบอกว่าในการเรียนให้ได้ลึกๆจริงๆมี2 level level แรกที่หลายๆคนจำอ่ะคือ level นี้ก่อนคือ structure subject บวก have has บวก verb 3 นั่นคือ structure กับ level ที่ 2 คือวิเคราะห์ลึกๆ คือได้ sense ของการใช้ tense อย่างลึกซึ้งนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคือการใช้อย่างลึกๆ นี่คือ normal structure เราเน้นตัว structure ของ tense ก่อน เพราะฉะนั้น มันไปได้หรือเปล่ากับ 1 ใน 12 tense นะเช็ค tense ให้ถูกว่า structure ได้ไหม structure ได้ไหม อันที่ 2 คือเช็คเรื่อง voice นะเรื่อง voice จำได้ไหมครับ เรื่อง voice มี 2 อันใช่ไหม active กับ passive active กับ passive voice ถ้า active voice ประธานกระทำเอง passive voice ประธานถูกกระทำนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็น active พูดง่ายๆ มันก็ย้อนกลับไปเรื่อง tense นั่นแหละ ไอ้12 tense นั่นแหละก็คือเป็นแบบ active ทั้งหมด ส่วน passive ก็เป็นไง อยู่ในคลิปจับยัดใช่ไหมอยู่ในคลิปที่จับยัด จับ verb to be บวก verb 3 ยัดเข้าไปในพจน์สุดท้ายของ 12 tense เราเคยลองทำกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเราไม่ต้องจำอะไรเท่าไหร่เลย เราจำ2 tense พูดผิดเราจำ3 tense กับ 2 aspect หลังจากนั้นผสมออกมาเป็น 12 tense เราจับ voice passive voice verb to be บวก verb 3 ยัดเข้าไปในพจน์สุดท้ายของ 12 tense ทำการบวกลบสมการได้ออกมาอีก 12 tense ที่เป็น passive ที่เรากลัวนักกลัวหนาว่าทั้งหมด 12 tense active 12 tense passive รวมกันเป็น 24 รูปแบบนั้นเนี่ยกลัวนักกลัวหนาจริงๆแล้ว ใช้รูปแบบของ logical English หรือเราพยายามวิเคราะห์จากสมการจากความเข้าใจเหลือไม่ยาก ใช่ไหมถ้าจำได้ในส่วนของเนื้อหา ทีนี้ในส่วนของ passive voice ดูให้ดี active passive ใช้ได้ไหม เข้ากันหรือเปล่า subject กับ verb ประธานทำเองหรือเปล่าหรือถูกกระทำดูสักนิดหนึ่งดูสักนิดหนึ่งสังเกตนิดหนึ่งอันสุดท้ายจะเป็นเรื่องพจน์ เรื่องนี้สำคัญไม่แพ้ตัวอื่นเลยเรื่องพจน์ถูกไหมถ้าประธานชี้ให้ได้ ต้องชี้ให้ได้ว่าประธานคือเอกพจน์ หรือว่าประธานคือพหูพจน์ ถูกไหมซึ่งเหมือนที่เคยดูในเนื้อหาไปแล้ว เรื่องนี้เหมือนง่ายๆนะ ชี้แค่เอกพจน์พหูพจน์แต่ถามว่าโจทย์ระดับนี้มันจะออกไหม A man two cats อย่างเงี้ยไม่ออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ชี้ง่ายๆว่าไหนเอกพจน์พหูพจน์ไม่ออกแน่ๆ เพราะฉะนั้นมันมีหลายกฎมากมายใช่ไหมหลายเทคนิคมากมายที่จะดูว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เพราะข้อสอบระดับนี้แน่นอน ประธานต้องยาวๆ หรือชี้ยากๆว่ามันเอกพจน์หรือพหูพจน์ต้องมีตัวหลอกเยอะๆ เพราะฉะนั้นกฎทั้ง 24 ข้อ ในบทเรียนของเรื่องพจน์เราดูกันไปแล้ว เพื่อจะมาแยกให้ได้ว่าเอกพจน์พหูพจน์เพราะเอกพจน์ verb ก็ผันแบบหนึ่งพหูพจน์ verb ก็ผันแบบหนึ่งถูกไหมครับว่านี่คือเรื่องใหญ่ที่สุด tense voice แล้วก็พจน์ต้องเข้ากันนะต้องเข้ากันใน3มิตินี้สำหรับตัว subject กับตัว main verb นั่นเอง เพราะฉะนั้นได้ subject กับ verb ที่เข้ากันนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะเราเรียงจากสิ่งที่สำคัญที่สุดและเขาก็เล่นเยอะที่สุดเช่นกัน เพราะจะมาเป็นในหนึ่งวิชามารที่ว่า ถ้าเราหาอะไรไม่ได้เลยจริงๆ หรือต้องเดาแล้วสิ่งที่อยากให้เดาคือ choice ที่ขีดเอาไว้ด้วย main verb นะอยากให้เดา choice ที่ขีดด้วย main verb เพราะมันมีสิ่งที่จะเล่นได้เยอะที่สุด สิ่งที่จะเล่นได้เยอะที่สุด เดี๋ยวยังมีอยู่ใน hidden structure อีกนะแบบข้อ B เดี๋ยวละเอาไว้ก่อนที่จะมาเล่นไอ้นี่ได้อีก เพราะเราเลยบอกว่าเป็นวิชามารข้อที่1นะผ่านไปแล้วนะวิชามารเดี๋ยวลองจับนะวิชามารจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ นี่คือวิชามารข้อที่1นะมาดูต่อมาเรื่องที่ 3 หรือ step ที่ 3 ที่เราจะทำถ้าเช็ค 2 อัน ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเช็ค tense เช็ค voice เช็คพจน์ได้คำตอบที่ผิดเลยก็ไม่ต้องทำละ step ที่ 3 พอรีบตอบข้ามไปทำข้อต่อไป หรือในหลาย ๆ ครั้งเราเช็คแล้วมันถูกเราก็มั่นใจไงว่าข้อนั้นไม่ใช่เราก็ไปดูข้ออื่น ๆ ต่อไป สมมุติผ่านไปยังไม่ได้อะไรเลย มาดูข้อ 3 ต่อสิ่งที่เขาจะเล่นแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่อง verbal ยังจำได้ไหมครับเรื่อง verbal คืออะไร verbal คือ verb ไม่แท้นั่นเอง verbal คือ verb ไม่แท้ มักจะเล่นบ่อยๆ เช่นกันสำหรับ verb ไม่แท้ก็คือเล่นอะไรบ้างเรื่อง participle เรื่อง participle ยังจำได้หรือเปล่า participle คือชื่อบอกไงว่ามันคือ verb ไม่แท้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนมันเป็น verb เกิดมาเป็น verb แต่ดันไม่ทำหน้าที่เป็น verb เกิดมาเป็น verb แต่ดันทำหน้าที่เป็น adjective ถูกไหมลองไปทวนนะ เป็น present participle กับ past participle นี่คือ verb ไม่แท้ตัวที่หนึ่งที่จะออกและออกเยอะที่สุดคือ participle เรามาดูในตัวที่สองของ verb ไม่แท้ก็คือ gerund ดูในส่วนของ gerund นะดูในส่วนของ gerund นั่นเอง เช่นเดียวกันชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า verb ไม่แท้ เช่นเดียวกันกับข้างบนเลยเมื่อก่อนเคยเป็น verb มาก่อน แต่หน้าที่ตอนนี้ gerund เติม ing เข้าไปใช่ไหมบวก ing เข้าไป หน้าที่กลายเป็นคำนามนะหน้าที่กลายเป็นคำนามนั่นเองอย่างเช่น dance เป็น dancing ใช่ไหมเต้นกลายเป็นการเต้นนี่คือในส่วนของ gerund ซึ่งออกเช่นกันมาดูอีกส่วนหนึ่งที่มักจะออกก็คือ infinitive with to เช่นเดียวกันกับ gerund เมื่อก่อนเกิดมาเป็น verb เราใส่เป็น to บวก verb 1 จาก verb เปลี่ยนหน้าที่เป็นคำนามได้เช่นกันเหมือนเคสเมื่อกี้ dance เป็น verb ใช่ไหมครับ เกิดมาคือ verb dance เติม ing เป็น dancing dancing คือการเต้น เช่นกันถ้าเราไม่อยากใช้ dancing เราใช้ to dance ก็คือการเต้นเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่จะเล่นได้ใน verb ไม่ชูverb ไม่แท้นั่นเอง verb ไม่แท้นั่นเองเพราะฉะนั้น verb ไม่แท้เวลาเราเห็นคือเกิดมาเป็น verb แต่หน้าที่ไม่ใช่ verb เพราะฉะนั้นผมเลยให้กฎอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนภาษาอังกฤษแบบคิดวิเคราะห์ให้ได้คือ ห้ามจำเด็ดขาดว่าคำคำนี้เป็นอะไรเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเคยจำได้ไหมคุณครูมักจะ ให้ศัพท์แล้วไปเปิด dictionary เราเขียนอย่างเช่นคำว่า water เราเขียน water คำนามแปลว่าน้ำแบบนี้ใช่ไหม แต่จริงๆ water เป็น noun เป็น verb ยังได้เลย ใช่ไหม I water my plants ฉันรดน้ำต้นไม้ของฉัน water เป็น verb ก็ได้ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้ง ตัวนั้นน่ะเกิดมาเป็นอันนึงแต่หน้าที่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าลืม logical English อังกฤษคิดวิเคราะห์ต้องคิดทุกอย่างจากหน้าที่ของคำห้ามจำเด็ดขาดว่าอะไรเป็นอะไร